นี่คือระดับน้ำนะครับ แม่สามารถกับแม่จ๋าไหลลงมารวมกันทุกคน อันตรายนะครับดู น้ำมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆดู ดูนู่นข้าวของเสียหายหมดเลยนะครับ น้ำท่วมพังยับเลย โอ้ ครับเดี๋ยวพาดู ตรงนี้ข้างหลังก็พังนะครับ อันนี้เป็นวัดจองใต้นะครับ เสียหายเลยนะครับ วัดผาบ่องใต้นะ ดูน้ำรุนแรงมากทุกคน ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกคน